เออนี่นะครับรถใหม่เสียแล้วนะครับ นี่รถใหม่ รถใหม่เสียแล้วโซ่ขาดแล้วนี่ ยัง
เอาวะ
เอาบ่ฮอด
เออ
เตอแกมาใส่มันนะเตอน้ำบ่ฮอด องนึงคือฮอด
เอาเอาสายแกดึงให้เนาะ
เอา
อันนี้คนเดียวใส่คนเดียวจะได้ สบาย
มันก็เปื่อนมือเนาะ
มึงไปดึงตัวพุ่น
ไหน
นี่มาดึงตัวนี้ให้คนนี้ นี่ดึงจับจำเลย
ไอ้
มันคือใส่หอนวะ
มันนึงคือใส่หอดวะเอาแล้วอันนี้คือบ่ฮอดเลย
เอาเติมมันดึงบ่เป็นเลย
มันกระจูเล็กแล้วนี่
เอาดึงวะดึงเกาใส่
ได้หนึ่ง ได้หนึ่ง
เอาสุดแล้ว
ดึงกันครับเอาตัวนี้ยังมาสวนลงมา
จระบี
<laughs>
โอ้
อันนั้นทำไมฝ่ายไวกับตีดี
เอาไปชวน นี่นะครับ ขาดหลุดออกไปท่อนเลยครับ นี่ นี่คือบูทนะครับ บูท นี่หลุดออกจากตัวนี้อย่างนี้เลยครับ ยังไม่ถึงปีครับ เดือนหนึ่งก็ว่าได้ครับ ยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนี่ อะไรนี่ คันก่อนคันแรก ใส่ยี่ห้อดีๆมาให้ครับ แต่คันนี้ใส่ยี่ห้ออะไรไม่รู้นี่ ยี่ห้ออะไรนี่ นี่ครับ ขาดเมื่อวานครับ นี่ขาดตัวนี้ครับ ทุบไว้เลยครับ ใช้งานไปก่อนครับ ให้ได้ ให้พอแต่เกี่ยวได้ไปก่อนครับ ไว้เลยครับ นี่ก็ได้ไม้นะครับ ได้โซ่ใหม่ครับ ไหน ออกใส่ข้างนี้ไป มันหมุนมาข้างนี้
เป็นอะไรเชี่ยวหัวเลย
เออใส่ข้างนี้เดี๋ยวมันไปเกาะหยาเดี๋ยวมันหลุด
ก็ให้แกยางมาบอกก่อนเนาะ
เออ
ให้แกยางมาสัมผัสก่อน
เออเออนั่นแหละ เป็นอะไร เออ เรียบร้อย เสร็จซ่อมทุกวันครับรถเกี่ยว นี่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 กุญแจนี่
ยังทันเก็บ
เออยังไม่ทันเก็บโอเค
พี่น้องจะว่างไว้อย่างเดียวเราก็บ่เก็บมันนี่ก็ลืม
แกก็ได้โชว์ไม่เฉยแก
อืม
เอาไปขัดเนาะ ตกมันตกไปขัด
เก็บเก็บต่อกันไว้น้ำต้นน่ะ ไว้เป็นอะไร
เรือในของผู้ใหญ่เองกับของอันนั้น
อืม นี่กันไหมครับ ซ้ายลุยครับลงแต่ขี้ตมครับ เลอะเทอะหมดเลยครับ วันนี้ก็น่าจะวันสุดท้ายแล้วครับเนี่ยไปเก็บงานสองสามไร่ครับ
แต่งงานแล้วน้องแก้ว
อันนี้ก็หย่อนนะครับ ตึงตึงตัวนี้ให้หน่อยครับ
สูบดิน
อืม ตึงตัวนี้ให้หน่อยครับหย่อนครับ ใส่กล่องไว้ไว้ด้วยครับ นี่ครับตอนมา เอกสาร ไม่ได้เอามาสักอย่างเลยครับ ตำรวจเรียกตรวจครับ บอกไม่มีครับ ไม่มีแล้วจะไปยังไงตำรวจบอกเออ เอาไม่รู้ครับ บอกตำรวจว่าไม่รู้ครับ ก็ไม่ได้เอามาแล้วครับมีแต่เอกสารรถยนต์ครับ นี่นะครับ หัวจรวดเปลี่ยนใหม่หมดครับ ของเดิมไม่ผ่านครับ ตัดไม่ค่อยขาดครับ แต่หักไป ก็เลยเก็บตัวเก่ามาใส่กันเหมือนเดิมครับเนี่ย ใช้ไปก่อนครับ พอทูไทยได้ครับอยู่ตรงกลางครับ เมื่อวานก็ไปเกาะตอก่อนครับเกือบชนตอครับ อ่าเนี่ย ดึงสายพานดึงโซ่ก่อนครับ อีกอีกอีก
ไปไหนลูกพี่ เออเฮ็ดกับข้าวให้กินอยู่ มาใส่น้ำมันสีดำ
ก็ พิงไฟครับพิงไฟ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ มาบ่นที่เฉยๆครับ รถใหม่ก็เสียเร็วจัง
คนขับมันเร่ง
ครับเลย เกนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีวัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่น
<laughs>